พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่9ตอน สัมพันธ์รัก ก่อนจาก ผ้าห่มแพรนุ่มนิ่ม ม่านมุ้งลายปักหอมกลุ่นเทียนไขแดงจุดช่วงโชติ เห็นภาพหลังม่านอยู่รำไร หมอนยาวสำหรับสองคนปักรูปยวนยาง ซึ่งหมายถึงเป็ดแมนดารินชาวจีนใช้เป็นสัญลักษณ์ของคู่สามีภรรยา เล่นน้ำอยู่ใบหนึ่ง ปรากฏผมดำขลับยาวสยาย หญิงงามสองนางนอนเคียงคู่บนเตียง หนึ่งเติบโตเต็มสาวหนึ่งอ้อนแอนแช่มช้อย ภายใต้แสงโคมที่ผ่านการคัดกรองจากม่านมุ้งสาดส่อง ผิวพรรณพวกนางสะท้อนประกายหยกชั้นหนึ่ง ผ้าห่มเบาบางปิดคลุมบริเวณช่วงเอวพวกนางไว้ แถบผ้าที่รัดหน้าอกห่อหุ้มเนินอกที่ อวบอิ่ม ประหนึ่งโขดเขินเนินสไล ทั้งสองนางเกิดความขวยเขินเอียงอาย ไม่กล้าประสานสบสายตากัน พวกนางคือซูอิงกับเซี่ยวีเฟย ทั้งสองไม่เคยนอนเตียงเดียวกันเพื่อปรนนิบัติสามีมาก่อน แต่เพื่อล่อลวงนักต้มตุ๋นที่ถือครองตราประทับ ของทัวทัวปู้หัวออกมา วันพรุ่งนี้เซี่ยสินต้องล่วงหน้าไปก่อนก้าวหนึ่ง ถึงแม้ว่าครั้งนี้เพียงแยกจากกันครึ่งปี ไม่ได้ยาวนานเท่าเมื่อครั้งที่เซี่ยสินดูแลแดนเหลียวตง แต่ว่าครึ่งปีนี้ เซี่ยสินสาบสูญไร้ข่าวคราว ไม่ทราบว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรเป็นเหตุให้หญิงงามทั้งสองเฝ้าคิดถึงทั้งวันและคืน ถึงแม้ว่าตอนนี้จากกันชั่วคราวแต่ก็เกิดความอาลัยอาวรณ์ เปิดโอกาสให้บุรุษที่นิยมความงามผู้นี้ พูดจาหวานล้อมจนพวกนางร่วมเตียง หาความสุขด้วยกันอย่าได้เสี่ยสินพอเลิกผ้าห่มขึ้น สูอิงไขว่คว้าไม่ทันท่วงทีต้องส่งเสียงร้องคำหนึ่งรีบหลับตาลงระหว่างที่ทั้งสองร่วมรักสมัครสมานนางล้วนปล่อยตัวปล่อยใจ แต่คืนนี้ร่วมเตียงกับเซี่ยวีเฟยกลับเอียงอายขึ้นมาคล้ายหญิงสาวแรกสัมผัสรสรักก็มีปาน เซี่ยวีเฟยที่ด้านข้าง ยังย่ำแย่กว่านาง ชิงหลับตาทั้งสองใบหน้าแดงดุจผลท้อทั้งร้อนเผาขึ้นมา ผ้าห่มพอเลิกขึ้นแสงโคมที่โลมไหลเรือนร่างที่งามเย้ายวนทั้งสอง ผิวพรรณที่ขาวผ่องยองใยปรากฏเป็นสีแดงระเรื่อสร้างความว่าหวามใจแก่ผู้พบเห็นนักมุมปากของเสี่ยสินปรากฏรอยยิ้มสมมาตรปรารถนาขึ้นโน้มตัวลงไปอย่างแผ่วเบาเรือนร่างทั้งสองถูกมันกระทบถูกก็ตื่นเต้นจนหดตัวลงคล้ายแมวที่ขดตัวขึ้นสองตัว เปลวไฟสั่นไหววูบวาบไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใดภายใต้การเล้าโลมและปลุกเร้าด้วยความอดทนของเสี่ยสินนางเงือกที่ตื่นเต้นตึงเครียดเอียงอาย และหลบหลีกทั้งสองก็กลายเป็นงูสาวที่ร้อนแรงสองตัวรัดพันร่างกายที่แข็งแรงของเสี่ยสินเอาไว้ สูอิงคล้ายภูเขาไฟลูกหนึ่ง นางเกิดปฏิกิริยารวดเร็วกว่าเสี่ยวีเฟย ยามนี้ปล่อยผมยุ่งสยายปลายคิ้วหางตาทอแววหยาดเยิ้มปากส่งเสียงหอบหายใจซอกหลืบอันเร้นลับร้อนลวกต้องการการย่ำยีบีทาจากเสี่ยสินหากปราศจากฝนน้ำค้างพร่างพรมร่างของนางคงระเบิดออกแล้วในที่สุดนางสมประสงค์ซูอิงต้องส่งเสียงทอดถอนใจด้วยความพึงพอใจและเป็นสุขออกมาร่างที่เขม็งเกร็งค่อยผ่อนคลายสองเท้าที่เกี่ยวกระวัดรัดพันล้วนคลายออก นอนระทวยอยู่บนเตียงแต่เพียงชั่วขณะนางก็คืนสู่ชีวิตชีวา บิดเอวราวกับงูสายตะโพกยั่วยวนอีกคลา เสี่ยสินคล้ายเสือดำในพงไพร ทั้งแข็งแรงและเต็มเปี่ยมด้วยพลังบีบรัดซูอิงเอาไว้จู่โจมใส่ตำแหน่งใต้คอ7 นิ้วของงูสาวจนงูสาวอ่อนระทวยลงปล่อยให้ตักตวงสถานเดียวดีที่ซูอิงรองรับการจู่โจมของเสี่ยสินไว้ก่อนไม่เช่นนั้นพอเผชิญกับ ลมฝนโหมกระหน่ำจากเสี่ยสินโดยตรง คงต้องร้องขอความกรุณายามนี้พอเห็นฉากเหตุการณ์ที่ปลุกเร้าอารมณ์เช่นนี้ก็สร้างความพลุ่งพล่านใจแก่นางถึงกับชมดูจนใบหน้าแดงซ่านผิวพรรณเป็นสีแดงราวกุหลาบทั้งปากคอแห้งผากสายตาหยาดเยิ้มปานจะหยดเมื่อเสี่ยสินผลัดจากซูอิงที่อ่อนระทวยราวดินเหลวโน้มตัวลงหานางเสี่ยวีเฟยก็เกิดความเอียงอายจนยกมือปิดหน้า แต่กลับยกเอวขึ้นเสนอสนอง หากเปรียบกับซูอิงที่ร้อนแรงเสี่ยวีเฟยให้ความรู้สึกที่สดใสคล้ายสายน้ำแร่ที่ไหลริน ช่วยให้คนที่เล่นน้ำเกิดความรู้สึกที่ผ่อนคลาย การร่วมรักกับซูอิงคล้ายกับบังคับเรืออยู่กลางทะเลบ้า คืบหน้าด้วยความยากลำบาก ท่านต้องใช้เรี่ยวแรงถึง12ส่วนใช้วิธีการที่ป่าเถื่อนกว่านางค่อยพิชิตนางโดยราบคาบ แต่สำหรับเซี่ยวีเฟย ขั้นตอนทั้งหมดคล้ายแช่อยู่กลางธารน้ำ ความรู้สึกที่ได้รับมิใช่ความสมใจที่ได้ปราบพิชิต หากแต่เป็นความสุขกายสบายใจที่สายน้ำรี่ไหลผ่าน ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใดการรมรันพันตูค่อยสิ้นสุดลงเรือนร่างที่หนึ่งอวบอัดสมบูรณ์ หนึ่งอ่อนช้อยละมุนละไมแนบชิดกับมันคล้ายกับหลอมเป็นร่างเดียวกันบนร่างปรากฏหยาดเหงื่อผุดพลายรับการลูบไล้จากมันอย่างสงบ วันพรุ่งนี้เราจะไปก่อนก้าวหนึ่ง ส่งเหล่าเจียงจุน ซึ่งหมายถึงแม่ทัพผู้สูงอายุแซ่ซ่ง ได้รับการรายงานชัยชนะ ฝ่าบาทพิชิตชัยทางเหนือ ตอนนี้อยู่ระหว่างยกทัพกลับ คำนวณจากระดับความเร็ว พวกเราสมควรได้พบกับฝ่าบาทในระหว่างทาง เดินทางกลับนครหลวงด้วยกันเสี่ยสินกล่าวกับพวกนางสตรีทั้งสองรับคำคลาหนึ่งพวกนางยังคงตาหยาดเยิ้มสีแดงซ่านบนใบหน้ายังไม่จางหายเสี่ยสินกล่าวอันใดไม่สลักสำคัญ พวกนางเพียงต้องการได้ยินเสียงของบุรุษของนาง ก็เกิดความรู้สึกที่สุขสงบ เสี่ยสินกล่าวอีกว่า หวังว่าแผนของเสี่ยเสี่ยสามารถชักนำกลุ่มนักต้มตุ๋นนั้นออกมา หยิบฉวยตราประทับของทัวทัวปู้หัวกลับคืน แต่ว่า แผนการอยู่ที่คน ความสำเร็จอยู่ที่ฟ้า หากไม่พบกับความสำเร็จพวกเราก็ไม่บังคับแข็งขืน เสี่ยสินขบคิดแล้วกล่าวอีกว่า ต่อให้หยิบฉวยตราประทับกลับมาไม่ได้ ความเป็นไปได้ที่จะตกอยู่ในแคว้นวาลาก็น้อยนิด หากว่าหาไม่พบพวกท่านก็มุ่งตะวันออกต่อไป เรื่องตามหาตราประทับ ได้แต่มอบต่อซ่งเหล่าเจียงจุน พวกเราเพียงผ่านมาประสบเหตุ จึงสอดมือยุ่งเกี่ยว ถึงอย่างไรซ่งเหล่าเจียงจุนเป็นเจ้าของพื้นที่ พวกเราไม่อาจก้าวก่ายเกินไป ในม่านวิการปรากฏเงาร่างสายหนึ่งพุ่งตัวดุจปลาหลีฮือทะลวงคลื่นทิ้งตัวลงยังลานตึกที่เสี่ยสินพักอาศัยยามตกถึงพื้น ปราศจากซุ้มเสียงพอทรงกายมั่นก็สาวเท้าไปเบื้องหน้าแต่แล้วที่หลังภูเขาจำลองข้างสระน้ำใต้ต้นหวายม่วงปรากฏเงาร่างหลายสายแสดงตนขึ้นยกมือด้วยท่าทางประหลาดพิกล พอเพ่งตามองที่แท้พวกมันถือหน้าไม้กับมือต่อจากนั้นฉีเจียงเลื่อนมือแตะด้ามดาบเดินช้าๆออกจากเงามืดบนระเบียง มันมองดูบุคคลที่เคลื่อนไหวยามวิกาลด้วยความตื่นตระหนก บุคคลที่เคลื่อนไหวยามวิกาลผู้นี้กลับเล็ดลอดเวรยามรักษาการรอบข้างโดยไม่ถูกพบเห็นฝีมือนี้ออกจะน่าตระหนกไปแล้วแต่ต่อให้มีฝีมือสูงเยี่ยมกว่านี้ยังหลบรอดจากหน้าไม้ที่ยิงพร้อมกัน 5-6 คันหรือดังนั้นฉีเจียงยกมือขึ้นคิดตวาดสั่งให้ยิงธนู คนผู้นั้นเห็นพวกมันแสดงตนออกมาพลันหยุดยั้งลงแค่นเสียงอย่างเย็นชาแล้วกล่าวว่าเมื่ออยู่ในที่ทำการฐานที่มั่นซูโจเว่ย ยังระวังป้องกันเช่นนี้ พวกท่าน ใช่ระมัดระวังเกินเหตุหรือไม่โอ้ฉีเจียงพอได้ยินเสียงร่างพลันแข็งทื่อกับที่คนผู้นั้นพอเอ่ยปากก็สาวเท้าเข้ามาใหม่ มือที่ยกขึ้นของฉีเจียง พลันโบกสะบัดไปทางด้านหลัง เงาร่างที่แสดงตนพลันสาบสูญไปจนไร้ร่องรอย ฉีเจียงก็ถอยกายไปหนึ่งก้าวยืนชิดกับระเบียง เรียกเบาๆว่าหูหยิน คนผู้นั้นหยุดยืนที่เบื้องหน้ามันถามว่าเขาเล่าคำพูดนี้กลายเป็นสั่นสะท้านเล็กน้อยลมหายใจก็กระชั้นเร่งร้อนขึ้นมาฉีเจียงกล่าวเบาๆว่าคืนนี้กัวคงพักอยู่ที่ห้องหลังที่สองซ้ายมือคนผู้นั้นขยับไหล่วูบ พุ่งปลาดไปทางซ้ายมือเคลื่อนไหวด้วยความเร็วดุจภูตพรายฉีเจียงระบายลมจากปากคำหนึ่งเร้นกายกลับม่านวิการอีกคราในห้องหับเสี่ยสินลูบไล้ตะโพกอันกลมกลึงของเสี่ยวีเฟยราวกับลูบคลำลูกกลมหยกลูกหนึ่งกล่าวสืบต่อ เราเพิ่งกลับมาไม่อาจอยู่ที่นี้นานไปทั้งต้องจับตัวอุยเจียนทั้งต้องทวงถามหยกประทับ ยังต้องเข้าเฝ้าฮ่องเต้ยังมีเรื่องที่อิงเอ๋อบอกต่อเราเสี่ยสินทอดถอนใจยาวแล้วกล่าวว่าเฮ้ยคิดไม่ถึงการหายสาบสูญของเราจะส่งผลกระทบต่อเกาะแก่งคู่ด้วย ถึงแม้สีหูเป็นโจรสลัดที่ได้รับการอภัยโทษแต่ฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่ ก็เคยร่วมรบกับฐานที่มั่นอื่นที่สังกัดทัพเรือเราความจริงเข้าใจว่าพวกมันเกิดความกลมเกลียวแล้วเฮ้ยมิคาดซูอิงทอดถอนใจแล้วกล่าวว่ายามอยู่ต่อหน้าเหล่าแย่พวกมันย่อมกลมเกลียว แต่ว่า เสี่ยวีเฟยกล่าวเสริมอีกว่า คลาก่อนเกิดคดีฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่ทัพเรือพื้นที่เจ๋อตงมีผู้เกี่ยวข้องจำนวนมาก ถึงแม้ฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่ไม่มีความผิดแต่พวกมันเป็นโจรสลัดเหล่าไพร่พลสังกัดทัพเรือพื้นที่เจ๋อตงนึกดูแคลนพวกมัน หลังจากเกิดคดีความยิ่งกินแหนงแคลงใจ ทัพเรือพื้นที่เจ๋อตงไม่กล้าต่อแยท่าน แต่ไม่กลัวฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่ เมื่อท่านไม่อยู่ฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่ยิ่งถูกกีดกันกว่าเดิม เสี่ยสินแค่นเสียงหนักๆแล้วกล่าวว่า ผู้บัญชาการสำนักอูจินตูตูฟูยังเป็นฉีจิงชางกระมังหรือว่ามันกลับนิ่งดูดายซูอิงกล่าวขึ้นว่า ฉีต้าตูตูผู้บัญชาการแซ่ฉีไม่สามารถยุ่งเกี่ยวทุกเรื่อง เรื่องราวก็ไม่นำเสนอถึงฉีต้าตูตู มันเองคิดช่วยเหลือ ก็อับจนปัญญา นอกจากชาติกำเนิดแล้ว ยังมีอีกสาเหตุหนึ่งที่ทัพเรือพื้นที่เจ๋อตงตั้งข้อรังเกียจต่อฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่คือครอบครัวของไพร่พลฐานที่มั่นเกาะแก่งคู่ค้าขายทางทะเลทำกำไรมากมายสร้างความอิจฉาตาร้อนแก่พวกมัน ซึ่งความจริง แบ่งน้ำแกงให้กับพวกมันสักถ้วยก็ไม่นับเป็นอย่างไร แต่ในจำนวนนี้ ต้องจัดสรรให้เป็นค่าใช้จ่ายแก่ขบวนมังกรซ่อน หากมีคนนอกปะปนเข้ามาเกรงว่าข่าวคราวรั่วไหลออกไปพวกเราหลังจากใคร่ครวญดูยินยอมส่งของขวัญให้มากกว่าเดิม แต่ไม่อาจให้พวกมันยุ่งเกี่ยวด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้อ่าวที่อยู่ในความดูแลของเกาะแก่งคู่ของเราจึงกลายเป็นก้างขวางคอของพวกมันเสี่ยสินนิ่งเงียบงันชั่วขณะจึงปลอบโยนว่า ไม่ต้องเป็นห่วง นี่เพียงได้รับความคับแค้นใจกระมัง ตอนนี้ข่าวที่เรามีชีวิตอยู่คงไปถึงนครหลวงแล้ว พวกมันพอทราบว่าเรายังมีชีวิตอยู่คงต้องเพลามือลง สู้อิงส่งเสียงดังอืมเสี่ยวีเฟยกล่าวขึ้นว่า ในความเห็นข้าพเจ้า ที่เสี่ยงกงต้องวุ่นวายใจ ยังคงเป็นคู่อริเช่นจี้กังฝ่าบาทออกศึกทางเหนือ เสี่ยงกงก็หายสาบสูญในป่าเขาไม่มีเจ้าป่าวานอนก็ขึ้นเป็นใหญ่แทน จี้กังในยามนี้ยังกำเริบเสิบสารกว่าเดิม เสี่ยสินคล้ายยิ้มไม่เชิงยิ้มกล่าวขึ้นว่า <laughs> จี้กังผู้นี้ยิ่งกำเริบเสิบสาร เอ่ยถึงตอนนี้พลันขยับใบหู สองตาทอประกายวูบแทบเป็นเวลาเดียวกันเทียนไขบนโต๊ะพลันสลัวลง คล้ายถูกลมหอบหนึ่งพัดโชยเปลวเทียนสั่นไหว เงาร่างสายหนึ่งบุกรุกเข้าห้อง อ้อมผ่านฉากกั้น โถมถึงหน้าม่านมุง ผ้าม่านพอแยกออกเสี่ยสินก็ประกบนิ้วดุดกระบี่ยื่นจากล่างขึ้นบนพอดีจ่อใส่คอหอยของคนผู้นั้นเมื่อเปลวเทียนสว่างขึ้นเห็นผู้ที่มาชัดตาเสี่ยวีเฟยกับซูอิงพากันอุทานด้วยความตระหนก อับอายจนหน้าแดงจรดใบหูแย่งชิงผ้าห่มมาคลุมกาย ไว้